สวัสดี FC น้าเดชน์นะครับ วันนี้น้าเดชน์นะครับ ก็นะพาเพื่อนนะครับ ชื่ออะไรเอ่ย เพื่อนของน้าเดชน์นะ เจ้าหมีน้อย เขาชื่อว่าสิริ หมีน้อยสิรินะครับ ว่าไง หวัดดีค่ะ ว่าไง หวัดดีค่ะ วันนี้นะหมีสิรินะ จะมาอวยพรให้เพื่อน FC น้าเดชน์นะครับ อวยพรอะไร ดูนะจ๊ะ ว่าอวยพรอะไรเอ่ย อวยพรว่าขอให้ FC น้าเดชน์ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ โอ้โห หมีน้อยน่ารัก หมีน้อยสิริน่ารักครับ วันนี้น้าเดชน์กับหมีน้อยลาไปก่อนนะครับ หวัดดี หวัดดี <laughs>